ความแข็งแรงของบ้านนั้น ปูนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ วันนี้คลังกระเบื้องจะพาไปดูวิธีการผสมปูนของแบรนด์ลูกดิ่งกันนะครับ ไปครับไปดูกันอุปกรณ์ที่ใช้คู่กับปูนมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นพวกเกรียงนะครับ เอาไว้ผสมปูนแบบนี้เลย แล้วก็ต่อมานะครับปูนลูกดิ่งจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย อย่างแรกคือจะเป็นถุงสีเขียวนะครับ เป็นกาวซีเมนต์ และถุงสีม่วงนะครับ ใช้ได้ทั้งก่อและกาวเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นถุงสีเหลืองนะครับ ใช้แก้รอยร้าว เก็บตามดเก็บงานภายในและภายนอกครับ นี่คือทดสอบน้ำหนักว่าแข็งแรงจริง ๆ ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ถุงเหลืองกันนะครับ นี่ครับมาถึงก็นำปูนมาแล้วก็ตีแบบนี้ได้เลย แล้วก็ฉาบปิดรอยร้าวที่เราต้องการนะครับ นี่ครับค่อยๆฉาบไป บอกเลยว่าเรียบเนียนสุดๆ สามารถใช้ได้ทั้งผนังเปลือยและผนังผิวคอนกรีตนะครับ เรียบเนียนเหมือนใหม่ ใครที่สนใจแบบนี้ก็ติดตามพวกเราได้ที่คลังกระเบื้องเลยครับ